What's up, everybody? It's Teacher Kao here, and this is Aksorn on Learn. Welcome to the next video, and this is going to be about the Unit 6F Curricular Cut นั่นเองนะครับผมเนาะเป็นการตัดหลักสูตรเอาวิชาภาษาอังกฤษไปผสมกับวิชาอื่นๆนั่นเอง แต่วันนี้เราเจอกับวิชา Geography นะครับ ก็คือภูมิศาสตร์เนาะ Exercise number 1 in 1 minute. Think of as many words as possible for your headings below นะครับ for the headings below นะครับ เราจะให้เขียนคำที่เกี่ยวข้องกับ headings เหล่านี้มามากที่สุดให้เวลาตัวเอง 1 นาทีเนาะ Write them down in your notebook นะครับ เขียนลงในสมุดของตัวเองนะครับผมมีอะไรบ้าง Furniture ตรงตัว furniture เนาะ Rooms ห้องต่างๆเนาะมี room แบบไหนบ้าง Appliances คือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมและสุดท้าย special features นะครับ ก็คือมันมีความพิเศษของไอ้สามอันบนเนี่ยแบบไหนบ้างนะครับผมนั่นคือ special features นะครับผม โอเคนะครับ ให้เวลาตัวเอง 1 นาทีเขียนลงมาเร็วมาพร้อมแล้วลุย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 นะฮะถ้าเสร็จแล้วนะครับผมอ่ะคุณครูก็ข้ามมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะมีคำว่าอะไรกันบ้างอันนี้ครูก็เป็น guideline ให้เนาะนะครับอ่ะเผื่อที่เราจะได้อันไหนที่ตรงหรืออันไหนที่ไม่ตรงหรือว่าอยากเสริมนะครับผมก็มาตรงนี้ได้เนาะ Furniture furniture สิ่งของใช้ในบ้านก็มีอ่ะ sofa coffee table อ่ะหรือ table เฉยๆก็ได้นะครับ bed เตียงเนาะ dining table อ่ะโต๊ะกินข้าว bookshelves อ่ะ bookshelf ก็คือชั้นวางหนังสือ wardrobe ตู้เสื้อผ้า desk โต๊ะทำงาน armchair เป็นเก้าอี้ที่มีที่วางแขน door ก็นับเนาะนะครับผมก็คือประตู rooms ห้องต่างๆ อะไรบ้างเอ่ย kitchen kitchen ไม่มีคำว่า room แต่ก็เป็นห้องอยู่ดีก็คือห้องครัวนะครับ living room ห้องนั่งเล่น dining room ห้องกินข้าว bedroom ห้องนอน bathroom ห้องอาบน้ำ study room or office อ่ะห้องเรียนหรือห้องทำงานนะครับ garage garage คือโรงเก็บรถนะโรงจอดรถนะครับ basement แปลว่าห้องใต้ดินนะครับผม laundry room นะห้องทำห้องซักผ้านะครับ และสุดท้าย storage room อ่ะห้องเก็บของเนาะ appliances มีอะไรบ้างในบ้านเนาะ refrigerator อ่ะแปลว่า ตู้เย็นนะครับผม Next oven oven คือเตาอบนะฮะ microwave อ่ะอันนี้ตรงตัวเนาะเตา microwave Next fan แปลว่าพัดลมนะครับ washing machine เครื่องซักผ้า dryer เป็นไดร์เป่าผมนะครับ air conditioner อ่ะเปิดแอร์นะครับผมเครื่องปรับอากาศ vacuum cleaner vacuum คือเครื่องดูดฝุ่นนะครับ toaster อ่ะอันนี้คือเครื่องปิ้งขนมปังนะครับผม computer อ่ะก็นับเหมือนกันก็คือคอมพิวเตอร์เนาะส่วน special feature ตรงนี้ครูให้ไปเขียนเองนะผมมันมีหลายอย่างเยอะแยะมากๆ ก็คือ get creative ไปได้เลยนะครับผม โอเค อ่ะ เสร็จแล้วมาดูกันสิเขาอยากให้เราเขียนอะไรมั่งเอ่ยเนาะก็ use the words to describe your house ใช้คำที่เราได้ตรงนั้นน่ะนะครับผมอธิบายบ้านของเรานะครับผมมี appliance มี furniture อะไรอยู่ในบ้านเราบ้าง บ้านเรามีกี่ห้อง ห้องเราเป็นแบบไหน บ้านเราเป็นลักษณะอะไร เขียนลงไปนะครับอ่ะตรงนี้ฝึกเอาที่เราเคยได้เรียนมาเอามาเขียนตรงนี้ซะ มีอ่ะห้องไหนมีขนาดใหญ่กว่า มีขนาดเทียบกับห้องอื่นเป็นแบบไหนอ่ะ comparative superlative ทำได้เช่นกันนะครับผม ให้เวลาสัก 3-5 นาทีนะครับผมเนาะ ถ้าเสร็จแล้วมาต่อที่ exercise number 2 ด้วยกัน ตรงนี้ exercise number 2 นะครับผม in pairs which of these sentences are true about Inuit Decide in pairs นะครับ อ่ะ จับคู่กันนะครับผม แล้วก็ตัดสินเป็นคู่เช่นกัน ดูซิเราได้คำตอบที่ถูกหรือไม่นะครับผม ข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้อง ข้อไหนเป็นข้อที่ผิดนะครับ ข้อที่ 1 Inuit means snowman อ่ะคำว่า Inuit แปลว่า snowman แปลว่ามนุษย์หิมะนะครับ ข้อที่ 2 The Inuit lived in igloos in the winter ข้อ 3 The Inuit use horses to travel around พวกเขานั่งม้าขี่ม้านะครับผมเพื่อที่จะทำการ travel around คือการเดินทางไปรอบๆนะครับอ่ะฟังไปพร้อมๆกันแล้วก็หาคำตอบเนาะ
The Inuit.
Where are the Inuit? The Inuit people live in the Arctic, in Canada and Alaska. The word Inuit means people. A century ago, the Inuit lived very differently than they do today. Inuit homes. In the winter, the Inuit lived in igloos. They used blocks of ice to build these round houses. They lit their igloos with an oil lamp called kudluk. In the summer, when the snow melted, they made tents of animal skins. Getting around. The Inuit traveled from one place to another on dog sleds. They also had small boats called kayaki to hunt and larger boats called umiak to transport people and food.
โอเคนะครับไม่ยากเท่าไหร่เนาะนะครับ3ข้อเนาะอ่ะถ้าเสร็จแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกับครูนะครับ ข้อที่1 The Inuits means snowman แปลว่า snowman ใช่ไหม No, this one is false นะครับ because Inuit means people นะครับผมคำว่า Inuit แปลว่าผู้คนนะฮะในภาษาของเขาเนาะ Number two, the Inuit lived in igloos in the winter. พวกเขาอาศัยอยู่ในอิกลูในฤดูหนาวใช่หรือไม่คำตอบคือ Yes, this one is true นะฮะ Next, number three, the Inuit used horses to travel around. This one is clearly false นะครับผมอ่ะเคลียร์มาก ๆ เลยเป็นข้อที่ผิดนะครับผม because they travel by dog sleds นะครับผมพวกเขาขี่สุนัขลากเลื่อนนะฮะโอเคนะครับผมมาอ่านอีกรอบหนึ่งเนาะ Read the text and answer the questions อ่ะอ่านอีกรอบหนึ่งทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งรอบนี้เดี๋ยวเราได้จดด้วยกันนะครับผม Explain the words in bold and use the help button for reference นะครับอ่ะทำความเข้าใจพร้อมกันเลยนะ Where are the Inuits? พวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหน The Inuit people live in the Arctic อ่ะคำนี้ก่อน Arctic เป็นชื่อเฉพาะนะครับผมหมายถึงขั้วโลกเหนือนะครับ in Canada and Alaska นะครับอ่ะจะสังเกตว่าเฮ้ยมันมี 2 ที่เลยเหรอ ใช่ครับผมเพราะว่าขั้วโลกเหนือเนาะมันเป็นโซนนะครับผมแทนที่จะเป็นประเทศนะครับผมเนาะฉะนั้นมันก็เลยครอบคลุมถึง 2 พื้นที่ในทั้งประเทศแคนาดานะครับผมแล้วก็รัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเป็นสองพื้นที่นะครับ The word Inuit means people อ่ะตามที่เราได้ไปเมื่อตะกี้เนาะมันแปลว่าผู้คน A century ago ครับ century แปลว่าศตวรรษ ศตวรรษก็คือ 100 ปี So this one means 100 years. A century ago, the Inuit lived very differently than they do today. พวกเขาชาวอินูอิตเนี่ยนะครับผมก็มีชีวิตอยู่ very differently มามีรากศัพท์ของมันก่อนนะครับผมคือคำว่า different คำนี้แปลว่าแตกต่าง differently ก็คือโดยแตกต่าง than they do today นะครับผมคือมีความแตกต่างในการอาศัยอยู่นั่นเองนะครับผมเนาะต่างจากวันนี้นะครับผมโอเคถัดมา Inuit homes บ้านของชาว Inuit. In the winter, the Inuit lived in igloos. Igloos ก็คือบ้านหิมะแบบที่อยู่ในด้านข้างนี้นั่นเองเนาะ They use blocks คำว่า blocks เป็นคำนามนะครับผม ภาษาไทยก็ใช้คำเดียวกันเนาะคือบล็อกแต่ว่าถ้าอธิบายมันอีกทีหนึ่งก็คือว่าเป็นลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมละเองนั่นเองนะครับผมเป็นทรงสี่เหลี่ยมอ่ะตรงนี้จดลงไปนะ blocks of ice อ่ะ ice ก็คือน้ำแข็งอธิบาย ice ให้เป็นอังกฤษแบบง่ายๆอะไรอะไรดี solid water นะครับโอเค solid water ก็คือ ice water to build this round house round ทรงกลมนะครับ They lit อ่ะ lit เป็น verb 2นะครับ ของคำว่า light light lit lit ก็คือทำให้สว่างนะครับผมคำว่า light เฉยๆแปลว่าแสงใช่ไหมแต่ในที่นี้เป็น verb นะครับผมก็คือทำให้สว่างเนาะพวกเขาทำให้อิกลูของพวกเขาสว่างขึ้นโดยนะครับผมโดยใช้ with ก็คือโดยใช้ oil lamp ภาษาไทยก็คือตะเกียงน้ำมันนั่นเองนะครับผมเนาะ called kudluk อันนี้เป็นชื่อเรียกของเขาเนาะเรียกว่า kudluk นะครับ In the summer ก็คือในฤดูร้อน when the snow melted คำว่า melt m e l t เป็น verb แปลว่าละลายนะครับผม melted ก็คือละลายไปแล้วนะครับผมเนาะ They made tents พวกเขาสร้าง make made made นะครับ made tents of animal skins คำว่า skin แปลว่าผิวหนังครับผมเนาะมาจากหนังของสัตว์นะฮะ Getting around the Inuit traveled คำว่า travel รู้อยู่แล้วแปลว่าเที่ยวหรือท่องไปรอบๆเนาะ travel from one place to another on dog sleds. They also had small boats. Boats แปลว่าเรือนะครับผมจดลงไป called kayaki คล้ายๆคำคล้ายๆกับว่าคำว่าคายักเลยเนาะนะครับผมนะก็ในทำนองเดียวกันนะครับผม To hunt คำว่า hunt เป็น verb นะครับ แปลว่าล่า hunt and a larger boats นะครับผมก็เป็นเรือที่ขนาดใหญ่กว่า called umiak umiak นะครับอ่านยากนิดหนึ่งเนาะโอเค ทีนี้มาดูคำถาม 4 ข้อข้างล่างตรงนี้ง่ายมาก ๆ เลยนะครับผมเนาะทำความเข้าใจกันเรียบร้อยหมดแล้วเนาะข้อที่ 1 Where do the Inuit live? พวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับข้อที่ 2 How did they build their igloos? อ่ะเขาสร้างอิกลูจากอะไรนะครับผมเอาคำมาเติมเองนะมี 2คำเนาะ ข้อที่ 3 Why did they change houses in summer? ในฤดูร้อนทำไมเขาถึงเปลี่ยนบ้านของเขา ข้อที่ 4 How did they travel around? พวกเขาไปรอบๆไปรอบๆยังไงเนาะมีการท่องเที่ยวไปรอบๆอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเอาคำมาเติมด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเสร็จแล้วมาเดี๋ยวครูจะเฉลยใน 5 4 3 2 1นะครับผมตรงนี้ตอบง่ายๆมากเลยนะครับผม เสร็จแล้วมาที่ exercise number 4 นะครับข้อ A ก่อนนะครับ Choose the correct option for the verbs in the past simple below. Where are they in the present simple? What are they in the present simple? ขอโทษทีนะครับผมพวกคำเหล่านี้เป็นคำว่าอะไรในแบบ present simple เนาะใน verb ช่องที่ 1 นะครับ Write in the gaps นะครับ เขียนใน gap ด้านล่างนะครับ โอเค past simple อ่ะคำที่เป็น verb 2 เนาะ lived, used, lit, melted, made, traveled, had นะครับอ่ะเขาจะมีให้เลือกด้วยเป็น regular กับ irregular form regular คือคำที่มันเติม ed นั่นแหละจำได้กันอยู่ไหมเอ่ยคำที่เป็น verb 1 เติม ed เราได้ regular form มาละนะครับผมเนาะอันนี้คือ regular form ก็จะมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย lived เนี่ย lived, used นะครับคำที่ลงท้าย ed melted แล้วก็มี traveled สี่คำเนาะส่วนที่เหลือก็จะเป็น irregular form หมดเลยเนาะเพราะว่ารูปมันเปลี่ยนไปนะครับอ่ะฉะนั้นคำเหล่านี้ในแบบ present simple มีคำว่าอะไรมั่งคำแรก lived เติมที่มันเติม ed อยู่แล้วเนาะเราก็แค่ตัด ed ออกนะครับผมนะก็จะเป็นคำว่า live ถัดมาคำว่า used อ่ะตัด ed ออกจากเหลือคำว่า use นะครับแปลว่าใช้เนาะนะครับ lit ตะกี้ให้ไปแล้วคือคำว่า light melt ง่ายนะครับ Next, made คือช่องที่ 2 ของคำว่า make ครับ traveled อ่ะมันมีการเบิ้ลตัว l ตกท้ายด้วยเนาะนะผมคือคำว่า travel เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ double l แบบนี้นะ และสุดท้าย had เป็น verb 2 ของ have นะครับ have หรือ has ก็ได้นะครับและในข้อ B นะครับผม use the verbs from the exercise 4A to make sentences about how Inuit lived a century ago in your notebook นะครับอ่ะใช้คำเหล่านี้นะครับผมเนาะในการแต่งประโยคว่าชาวอินูอิตมีวิถีชีวิตยังไงนะครับผมใน 100 ปีที่แล้วนะครับผมเนาะ The Inuit lives in igloos in the winter อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่เป็นตัวอย่างนะครับอ่ะถัดมาก็ใช้คำว่า use ใช้คำว่า lit ใช้คำว่า melted ใช้คำว่า made traveled and had นะครับผมในการแต่งประโยคเนาะเอาให้ครบนะครับ เสร็จแล้วมาต่อที่ exercise number 5 นะครับผมตรงนี้ก็เป็นเรื่องของโปรเจกต์นะฮะ In groups, collect information about unique houses in your country or other countries. Present to the class นะก็ไปรวบรวมข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับลักษณะของบ้านนะครับผมบ้านรูปแบบไหนสถาปัตยกรรมแบบไหนนะครับผมเนาะแล้วก็เอามานำเสนอหน้าชั้นด้วยโอเค และตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูสั้นๆนะครับผมในช่อง help ข้างล่างนี้นะครับ Earthships นี่คือเป็นรูปแบบเป็นชื่อของชนิดของบ้านนะครับผมในที่นี้เนาะ Earthships are houses found in warmer climates in the US and some countries in Europe นะครับอ่ะเป็นบ้านประเภทหนึ่งนะครับผมที่สามารถพบได้ในเขตอุ่นเนาะเขตอุ่นของประเทศสหรัฐอเมริกาและบางประเทศในยุโรปนะครับ They built them into the ground. They make them out of old car tires and they fill with earth นะครับอ่ะพวกเขาสร้างบ้านแบบนี้นะครับผมจากยางเก่าของรถยางรถยนต์ที่มันเก่าแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไป fill fill คือทำให้มันเต็มนะครับผมเนาะคือไปเรียกว่ายัดไส้ก็ได้ทำให้มันเต็มก็ได้นะครับผม fill with earth นะครับผมก็คือเติมดินเข้าไปนะครับผม They are usually arranged in a horseshoe shape นะครับผมอ่ะก็คือมักจะสร้างให้เป็นรูปทรงเกือกม้านะผมก็หรือครึ่งวงกลมนั่นเองเนาะถ้าไม่รู้จักเกือกม้าก็นึกถึงทรงครึ่งวงกลมเข้าไว้นะฮะ Windows on the sunny side let in light and heat นะครับผมเนาะก็คือเขาจะสร้างตัวหน้าต่างนะครับผมจะมีด้านหนึ่งที่หน้าต่างเปิดขึ้นมาแล้วจะรับแสงในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับผมเพื่อที่จะให้มีแสงเข้ามาแล้วก็ให้มีความร้อนเข้ามาด้วยนะครับ And earthships use as little energy as possible and is very environmentally friendly นะครับอ่ะก็เป็นอาคารในรูปแบบที่ว่าใช้พลังงานน้อยมากๆเนาะแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆ เช่นกันอ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับผมที่ให้เราเอาไปเขียนได้นะครับผมโอเค ตรงนี้ก็ใช้เวลากับตัวเองเขียนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมเหมือนเดิมครูจะแนะนำว่าเขียนมาเยอะๆเสมอเนาะนะครับถ้าเสร็จแล้วเนาะมาเจอกันส่วนสุดท้ายของบทนี้ละก็คือ Selfcheck นั่นเองนะครับครูจะอธิบายแค่ว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับผมส่วนที่เหลือไปทำกันเองนะครับผมเนาะถ้าใครยังทำตรงไหนไม่ได้เราก็จะได้รู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรายังต้องพัฒนานะครับผมเนาะใน exercise number 1 match the words นะครับเอาคำมาเชื่อมต่อกันเอาคำมาจับคู่กันนะครับผมคำไหนมันควรจะคู่กับคำไหนนะครับผมเนาะ Exercise number 2 write the opposites เขียนคำตรงข้ามอ่ะครูให้ไปเยอะเลยใช่ไหมในเวลาที่ให้จดคำเนาะก็จะให้คำตรงข้ามคำคล้ายกันนะครับผมเนาะมีคำไหนตรงข้ามกับอะไรบ้างนะ Next, exercise number 3. Complete the sentences with the comparative and or superlative forms from the adjectives in the brackets นะครับ ก็ใช้ adjective ที่เขาให้มาในวงเล็บตรงนี้นะครับผมมาเขียนเป็น comparative หรือ superlative เวลาเขียน comparative ต้องมีอะไรบ้าง เวลาเขียน superlative จะมีคำว่าอะไรมาเติมข้างหน้าหรือเติมข้างหลังไหมอะไรยังไง ลองด้วยตัวเองเนาะทำด้วยตัวเอง Next, exercise number 4. Complete the sentences with too, enough, very or much and the adjectives in the brackets นะครับอ่ะก็ใช้คำว่า too, enough, very หรือ much นะครับผมใช้ให้ถูกต้องนะฮะข้อที่ 5 นะครับ exercise number 5 complete the dialogue with ก็เป็น choice ให้นะครับผมก็เลือกไปเติมด้วยตัวเองนะครับ และสุดท้ายส่วนสุดท้ายแล้วก็คือ competence นะครับอ่ะเช็คตัวเองเรามีskill เหล่านี้ครบหรือยัง Talk about geographical features นะครับอ่ะพูดถึงเป็นที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์เนาะ feature ที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์เป็นยังไงบ้างนะครับ Write a holiday postcard from a place อ่ะเราเขียนโปสการ์ดเป็นหรือยังนะครับ Compare places, means or means of transport นะครับอ่ะเราสามารถเปรียบเทียบสถานที่หรือการเดินทางได้หรือยังนะครับ Write an article about a building อ่ะเขียนเป็นบทความเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับตึกอาคารนะครับ Describe holiday experiences ขออภัยนะครับผมอธิบายประสบการณ์ของเราเองเวลาไปเที่ยวอ่ะโม้ให้เพื่อนฟังเป็นหรือยัง และสุดท้าย Talk and write about landmarks in your country นะครับอ่ะเขียนถึงแลนด์มาร์กในประเทศของเราทำได้หรือยังเนาะนะฮะตรงนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใช้เวลากับตัวเองเยอะๆเนาะโดยเฉพาะในส่วนของ Selfcheck นะครับผมนะหรือถ้าใครทำได้เร็วก็ยิ่งดีมากๆเลยก็หมายความว่าเรามีskill มากเพียงพออยู่ละอ่ะสำหรับวันนี้ครูข้าว and อักษรออนเลิร์นก็ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม See you again in the next video สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education